นางสาวปทุมรัตน์วรมาลี
รองเท้าสวมสบายสวยสง่าจากนันทิกานะคะ
และเครื่องสำอางที่ใช้ แต่งแต้มสีสันให้สวยงามก็จากเอวอนครับ
สาวงามหมายเลข12นะคะ
นี่นะครับผู้เข้าประกวด ซึ่งเข้ารอบเป็นคนที่9หมายเลข11คุณปทุมรัตน์วรมาลี
ค่ะตอนนี้เราก็เหลือท่านสุดท้ายแล้วนะคะ
โอ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมคะว่าจะเป็นใคร
อย่างนี้เลยผมว่าจริงๆว่าข้างหลังตอนนี้เหลืออยู่11คนนะครับ
เหลือ11ท่านค่ะแล้วก็
แต่ว่ามีอยู่ท่านเดียวที่จะเดินขึ้นมาแล้ว คุณปทุมรัตน์คงจะเจอคำถามซึ่งยากสำหรับเธอสักนิดหนึ่งนะครับคงต้องใช้การอธิบายกันสักนิดหนึ่งขอเรียนท่านผู้ชมได้ทราบว่าเธอเพิ่งมาจาก สหรัฐอเมริกานะครับคำถามซึ่งบังเอิญเป็นคำพังเพยไทยนะครับ คำพังเพยซะด้วยซึ่งเธออาจจะไม่รู้จักคำพังเพยคือคำถามมีอยู่อย่างนี้นะครับว่าผู้ชายน่ะเป็นช้างเท้าหน้าหญิงเป็นช้างเท้าหลัง เข้าใจไหมครับ นะครับลองฟังไปก่อนแล้วกันนะครับคุณคิดว่าคำกล่าวนี้เหมาะสมกับสภาพสังคมในปัจจุบันหรือไม่อย่างไร ตอนนี้อธิบายคำอธิบายนะครับ ผู้ชาย มักจะเป็นผู้นำ ในสังคม ผู้หญิง มักจะเป็นผู้ตาม คุณเห็นด้วยหรือเปล่าว่าในปัจจุบันนี้ ควรจะเป็นอย่างนั้น เข้าใจไหมครับ อีกทีนะอีกทีอีกทีอีกทีฟังอีกที เดี๋ยวครับฟังอีกทีนะครับ ผู้ชายนะครับผู้ชายมักจะเป็นผู้นำ leader the man yes in เข้าใจไหมครับผู้ชายมักจะเป็นผู้นำ understand อ่าฮะ leader yes นะฮะผู้หญิงมักจะเป็นผู้ตาม ผู้ตามนี่หมายถึงว่า ทีหลังอะ follow up follow up you know it understand นะครับ คุณเห็นว่าการที่ผู้ชายเป็นผู้นำในสังคมนี้นะครับในปัจจุบันนี้ถูกต้องไหม ครับคุณสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ เธอไม่เข้าใจคำถามนะครับเธอยังไม่เข้าใจคำถามนะครับ
ยังไม่เข้าใจเลยค่ะ
เห็นท่าจะต้องขอเรียนเชิญคุณไบรอันมาค่านะครับคณะกรรมการของเราอีกท่านหนึ่งนะครับขึ้นมาอธิบายให้เธอฟังนิดนึงนะครับ นะครับ เพราะว่ามันเป็นคำพังเพยจริงๆนะครับอธิบายยากพอสมควรเชิญคุณไบรอันครับ
Do you agree with discrimination between men and women? Yes. You can answer in English.
Okay. I do not believe in the discrimination between men and women. I believe that women should have a fair chance at whatever men do in this world. That's if it's in construction, in medical, in housewife, to anything. Women have a fair chance. There's no discrimination. I believe in no discrimination ค่ะ
สมัยใหม่นี้นะครับเขาไม่เห็นด้วยผู้หญิงกับผู้ชายเขาจะเป็นเท่าเทียม
เท่าเทียมกัน ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คำตอบของเธอก็ง่ายๆเลยนะครับว่าเธอคิดว่าผู้หญิงกับผู้ชายในสมัยนี้เท่าเทียมกันแล้วและคราวนี้ก็เหลือเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับคือ
ขอบคุณนะคะ